ผมนั่งอยู่2 ปีเนี่ยไม่มีใครมาพูดเรื่องนี้เลย นะครับแต่รัฐมนตรีท่านใหม่เนี่ยมานั่งยังไม่ทันมานั่งเลยมีคนมาเสนอเรื่องนี้แล้วนะครับ เพราะนั้นในเรื่องนี้เนี่ย เมื่อท่านบอกว่าจะเอา ปราบเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับ แล้วก็ขอเวลา30 วันนี่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรใช้เวลาถึง30 วันซะด้วยซ้ำนะครับเพราะเรื่องนี้เนี่ย ท่านทราบดีอยู่ว่าใครเนี่ยเป็นคนให้ข้อมูลท่านก็คือสสพรรคภูมิใจไทย2ท่านนะครับแล้วก็มีผู้ช่วยสสอีกท่านหนึ่งนะครับ เรื่องนี้ต้นตอนี่หาไม่ยากเลย สิ่งที่ท่านรับปากก็คือหาผู้กระทำผิดให้ได้ภายใน30 วันเนี่ย ผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องยากนะครับ วันนี้ผมมาทวงถามดูนะครับว่าเรื่องไปถึงไหนแล้วแม้ว่าจะยังไม่ถึง30 วัน แต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไรเลยเพราะเป็นคนใกล้ตัวท่านทั้งสิ้นนะครับท่านสามารถเรียกมา ให้การและสามารถดำเนินคดีหาตัวผู้กระทำผิดได้เลย นะครับ
ท่านคะตอนที่ท่านเป็นรัฐมนตรีอยู่มีข้อมูล เกี่ยวข้องมีข้อมูลรับทราบเกี่ยวกับคุณเบนสมิธบ้างไหมคะ
ไม่มีนะครับไม่มีครับ ตอนนั้นไม่มี ข้อมูลที่เกี่ยวข้องในการรายงานมานะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ย เรื่องนี้ก็ว่าไปตามกระบวนการของกฎหมายเลยนะครับ ซึ่งเราไม่ได้เกี่ยวข้องอยู่แล้วนะครับ
แต่คุณรังสิมันเขาเหมือนพูดว่าคุณเบนสมิธอะค่ะมีข้อมูลมานานแล้ว
ก็เป็นข้อมูลก็ถ้ามีอะไรที่เป็นประโยชน์นะครับก็เปิดเผยออกมาไม่เป็นไรนะครับจะได้ช่วยกันดูครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ช่วยกันทำมาหากิน
แต่พี่ต้องรับสายก่อน
โอเคค่ะ
บอยบอกเลยค่ะ
พีท ขอบคุณมากครับ